สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวรองเท้า pan นะครับ เป็นรองเท้าวิ่งนะครับ ในงบราคาไม่เกิน 600 บาทนะครับ เรามาดูกันเลยครับผม นี่ครับรองเท้า pan นะครับ ที่ผมสั่งไปเป็นสีดำนะครับ ซื้อเองนะครับ ไม่มีสปอนเซอร์ นี่ครับ สวยเอาเรื่องเลยนะครับผม พื้นรองเท้านะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองใส่วิ่งแล้วจะมาพูดความรู้สึกให้ฟังนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง เบ้ย ครับ เมื่อกี้ผมก็ไปวิ่งแล้วนะครับ ก็ได้เวลาประมาณสัก 10 กว่านาทีนี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะส่งให้ดูนะครับ ส่วนรองเท้าก็สมเหตุสมผลกับราคานะครับ ถือว่าตัวซับเท้านะครับ อาจจะไม่ได้นุ่มหรืออะไรมากนะครับ แต่ในเรทราคานี้นะครับ ผมคิดว่าคุ้มค่าที่เราเสียเงินไปแน่นอนครับ เพราะว่าใส่วิ่งก็ได้ ใส่เดินเที่ยวเดินเล่นก็ได้นะครับ แต่ถ้าทาง pan สนใจก็ติดต่อมาเป็นสปอนเซอร์ผมได้นะครับ ผมเล่นได้หลายกีฬานะครับ ครับผม ยังไงก็ฝากถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะส่งที่ผมสั่งซื้อให้นะครับ โอเคนะครับ See you bro. เดี๋ยวๆ นะครับ อย่าเพิ่งปัดไปทางอื่นนะครับ อย่าลืมนะครับ คนไทยใส่แพน แก้ว